จะเห็นว่าปกติแล้วจะมีเกี่ยวกับม้าใช่ไหมคะใช้ม้าในการบำบัดนะคะตอนนี้เรา ก็ขอให้ท่านเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะเผยแพร่นะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่มีคู่กับพี่น้องชาวชลบุรีก็คือประเพณีวิ่งควาย มรดกสำหรับการเป็นประเพณีดีงามของเราก็คือว่า เมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2455 ปลัดอากาศจังหวัดก็คือพระยาวิเศษลือชัยดำรงตำแหน่งเป็นต้อนรับ
2 3ครับ
ครับ หลายพื้นที่เหมือนกัน นะครับการที่ เราได้จัดให้มีประ
ผมก็ขอเรียนว่าท่านนายกวิทยาคุณปลื้มเนี่ยวันนี้ท่านติดราชการจริงเนี่ยได้กำหนดภารกิจหน้าที่ไว้ แล้วก็ในการดำเนินงานนี้
งานประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดชลบุรีที่ว่า ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควายนะคะ
จันทร์ที่ 26 ตุลาคม 2558 เป็นวันวิ่งควาย ในงานท่านจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิ การแห่ริ้วขบวนเกวียนกัน 13 กันตามทศชาติชาดก การแข่งขันวิ่งควายที่ระทึกใจ การประกวดน้องนางบ้านนา การประกวดสาวเหลือน้อยบ้านนา กิจกรรมที่เอาใจคุณป้า คุณย่า คุณยาย การจำหน่ายสินค้าโอท็อป และการแข่งขันกีฬาไทยพื้น
ที่มาตลอดนะครับ โดยเฉพาะ อย่างจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นไทยตรงนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็เรียนว่า